สวัสดีกันด้วยพบกับผมบีชแนลเกมนี้ก็ไม่ได้มาเล่นนานแล้วนะครับ ก็นะผมจะทำแบบ มากิวก็มีสองคนครับ ก็ leader ก็คือห้าห้าห้านะผมผมเป็นลูกน้อง คนที่ชื่อห้าห้าห้านี่ก็คือคนที่เล่นในโทรศัพท์ผมนะครับ <laughs> ผมเล่นสอง ไอ ดี เลยง่ายๆ ก็คือโทรศัพท์ผมชื่อห้าห้าห้านะผม แล้วก็ในแท็บเล็ตผมชื่อว่าบีนะผม นี่ มันเขียนว่า login ยังไงกูยังไม่ login เลย โอเค วิธีเข้ากิลครับผมเรากดคลิกกิลแล้วก็กดตรงนี้ครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อกิลครับอยาก join guild ผมก็ กิลชื่อ Beach Channel นะครับผม แล้วก็เขียนไปว่า Beach Channel นี่ครับผมเขียนไปครับ ผมอยู่ในเซิร์ฟ global นะผมเซิร์ฟ global นะครับเซิร์ฟที่สามนะผม นี่ผมแล้วก็กด visit นะครับผมแล้วก็จะมีคำว่าให้จอยครับผม ก็นับจอยไปเลยนะผมจะได้มีคนเยอะนะผม guild dungeon ได้ยัง เยี่ยมได้แล้วเว้ยในถึงในในที่สุดเราก็ถึงเกรดดีแล้วมันมันก็จะจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ไอตัวนี้เท่าไหร่ครับผมผมก็เล่นแต่แต่ในโทรศัพท์ครับผม เพราะไม่มีเวลาว่างจริงครับผมโอ้โหได้ Onyx Claw ตั้งสามสิบเนี่ย โอเคมา ไม่ได้ monster เลยเลย มาวันนี้จะมาตีบวกกันครับผม ตีบวกกันให้หมดเลยเนี่ย จนถึงทีม ultimate ใช่ปะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะ up เราจะเราจะเราจะตีบวกถึง ultimate เลยครับผม มาอันแรกไม่ใช้ gem เลยนะผม ไม่ได้พึ่งมาก็ไม่ได้เลยแฮก อันนี้ไม่ได้ครับผมโอเคอันนี้ ได้เยี่ยม regen โทรศัพท์ผมเป็นภาษาไทยนะเกมเนี้ยกูก็งงเหมือนกันเนี่ยทำไมแทนดอยมันเป็นภาษาไทยไม่ได้ โอ้ยนี่ก็ไม่ได้ นี่ดูดู เยี่ยมสลามันเดอร์จำได้นะครับผม โอ้ fail แหกได้มาหนึ่งตัวคืน ที่เหลือแหก ได้ขายก็มีสิทธิ์ได้ตัวบกด้วยนะผมอือหือนั่นแหละเยี่ยมต่อไปไฟกับผสมน้ำครับผม คราวนี้ก็ตีบวกรัวๆครับผม ไม่ได้เล่นมานานแล้ว เดี๋ยวก็สามก็ก็พาสามก็รออีกยาวเลยครับผม <laughs> เงินไม่มีทำหาอะไรไม่ได้เฮ้ยแปดแล้วเว้ยแปดแล้วเว้ย อะไรนะชื่ออะไรวะกริฟฟอนเหรอโอเค มัน random ครับผมแล้วแต่มันเลยในกริฟฟอนมา ได้ขายชิ้นนึงครับผมสลามันเดอร์ เพื่อ ไม่ใช่สลามันเดอร์มันคืออะไรไม่รู้ครับผม คือแล้วแต่ดวงของมันเลยครับผม ยิ่งเราแหกเยอะก็ยิ่งซวยไปครับผม แหกครับผมแหก แหกครับผมแหกไปเรื่อยๆครับ โอ้มึงอย่าแหกเลยกูขอร้องกูไม่ต้องการเศษไข่ <laughs> อีกนิดเดียวก็ถึงห้าแล้ว ไอ้ตรงอาชัยนี่คือแบบยังไงอะเราได้แบบเยอะสุดแล้วบอล็อกบอล็อกกริฟฟันมาสุกริฟฟันจะได้ <laughs> ผือทุยไม่ใช่แล้ว พี่กองก่อยของพี่กองก่อยได้ปลาหมึก เฟล เฮ้ยยายาเกือบละกู เยี่ยม พืชผสมพืชดีครับผม ก็พักนี้มีแต่ตีบวกรัวๆก็พอผมผมขี้เกียจ อะไรมาก เดี๋ยวก็อาจจะตีบวกบนโทรศัพท์ผมก็ได้นะผม เยี่ยมอู้ได้บวกด้วย <laughs> ถ้าเกิดเป็นไงคือบวกแน่นอนครับผมเย็ดสุดยอด โชคกูจะดีไปถึงไหนเนี่ยหรือเปล่าวะ แหกแหกหนึ่งทีแม่งก็ได้มาแล้ว แหกได้มาแล้วผมไข่ โอ้ส้นตีนมาก เมื่อกี้ยังรู้สึกดีว่าผมได้ได้ได้ตีได้ monster บวกมาหนึ่งตัว อือหือ โอ้ไม่ใช่บวกครับผม <laughs> รู้สึกดีผมได้บวก ได้อะไรเนี่ย ได้บวกแล้วโอ้โหได้บวกมาตั้งสองอัน พาราด็อกซ์ฟาโลหรือเปล่า ฟาโลฟาโลครับผม เย้ได้บวกมาตั้งสองอันแน่โอ้ยมันจะโชคดีไปถึงไหนวะเนี่ย ไม่ได้วะ โอ้มันคือ demon อันนี้คือ demon นะผม แหกครับผมเยี่ยม อย่าแหกด้วยอันนี้ไม่ต้องแหกแล้วพอแล้วอย่าแหกก็พอโอ้ยส้นตีนเลย ต่อไปอาชายครับผม โอ้ยวิ่งมามันก็แหกแล้วอะสลามันเดอร์ เยโดบวก เชาส์บวกครับผมแบล็กสลามันเดอร์อุ้ย โชคกูจะดีไปถึงไหนวะเนี่ย เราก็อยากอยาก combine เยอะๆครับผมโอ้ไม่ได้ครับผม แต่ว่าเป็น <laughs> เป็นครั้งแรกที่ผมแบบตีบวก ตีแบบผสมแล้วเป็นบวกสามครั้งเป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นนะผม ผมไม่เคยเห็นตีบวกได้บวกขึ้นไปนะครับตีแบบผสมกันแล้วไม่เคยได้บวกเลยนะเป็นครั้งแรกของผมที่เคยเห็นบวกนะผม สุดยอดอะ ไม่ได้ รู้สึกแบบมีความสุขมาก นี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้บวกแล้วกัน แวมไพร์ เฮ้ยแหกอันเดียวก็ได้ขายไปแล้วแต่ไม่ต้องการ ไม่แหกยังดีกว่าอีก อือหือ เยโด <laughs> อ๋อ legend legend ไม่น่ามีบวกครับผม legend legend ไม่น่ามีบวกต้องเป็นอาชายขึ้นไปถึงจะมีบวกน่าจะใช่แหละครับผม ก็ถ้าเกิดมีคนมีคนน้อยกว่า อ่ะชาวไม่ไม่ใช่ดิ น้อยกว่า Ancient เนี่ย เยอะกว่ามีคนบวกมีบวกมีตัวบวกเยอะกว่า Ancient ก็บอกผมนะครับจะได้รู้ว่ามันมีจริงอันนี้ไม่ใช่ตัวบวกครับ ดูว่าผมถ้าเกิดเราเอาตัวบวกผสมอันสองอันก็จะกลายเป็นเนี่ย มันจะมีสิทธิ์กลายเป็นไอ้นี่สูงครับผมแต่ไอ้นี่จะมีสิทธิ์ต่ำครับผมก็คือยิ่งตัวบวกผสมกันจะมีโอกาส คือมันจะมีไอ้ตัวบวกนี้โอกาสสูงครับผมแต่ผมไม่ครับผม ถ้าเกิดเป็นตัวบวกนี้ผมจะขอใช้เพชรเพชรนะครับเพชรบวกขึ้นไปเลย ไม่งั้นโอ้ยยาได้มาเอ้ยได้มา เฮ้ยมันก็มีสิทธิ์ได้บวกเลยเนี่ย <laughs> กูโคตรงงเลยอ่ะบวกเลยครับ นี่ครับผมเป็นไงครับ ในเช้าบวกมาเลยครับ เฮ้ยแค่บวกไปอย่างนี้ก็ได้มันก็ได้บวกแล้วอ่ะ กูยังมีความสุขมาก <laughs> กูงงมาก ก็คลิปนี้จะเป็นแบบเร่ง speed นะผมเร่ง speed เลยคลิปจะได้แบบเร็วๆหน่อยครับผม ไม่ได้บวกโว้ เดี๋ยวขอผมไปฟาร์มในโทรศัพท์ก่อนนะผมแล้วแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีครับในโทรศัพท์นะครับ เอาบวกเลยดูวะเอาบวกหน่อย ที่ฉันเห็น เฮ้ยกดติดลิขสิทธิ์ด้วยเฮ้ยเอาลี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  ดูฉากตีบวกไหมมาดูกัน ดูเดี๋ยวผมฉากตีบวกของมัน เยโด จิดูรู้สึกแบบมีความสุขกับผมที่แบบเราได้ตัวบวกมาเยอะๆขึ้น ฟีนิกซ์ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีโอกาสได้ใช่ป่ะเป็น อืม เป็นอะไรที่โคตรคุ้มค่าครับผมเสีย monster ไปอย่างเยอะ เอ้ยบวกมาเย้ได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 ้ครับผมได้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 กูนึกว่าต้องเสียบวกไปเยี่ยมกูได้มาแล้ว อือหือ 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 เฮ้ยเงินเงินลืมโอ้ลืมดูเงินไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ย แต่เวลากิจกรรมผมก็เข้ามาเล่นอยู่นะผมสลามันเดอร์ หนึ่งทีได้ไหมอ้าวไม่ใช่ยังไม่ได้ไข่ผมต้องรอแหกอีกหนึ่งที เยี่ยมได้ไข่แล้วเว้ยขอร้องละบวกทีเถอะ โอ้ไม่ได้ครับผม อือหือ อือหือมาครับผม ขอไม่พูดเลยนะครับผม เออจริงด้วยว่ากูกดอันนี้ก็ได้นี่หว่ากูก็โง่เนี่ยสามารถกดอันนี้เพิ่มได้ครับผม กูก็โง่ตั้งนาน เยโด ผมไม่รู้มันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะผมที่จะได้บวก เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดไอ้นี่บวกขึ้นไปล่ะ เช้านะผมโอ้ ultimate ยังมีเยอะกว่านี้หนู เดี๋ยวกดผิดกดผิด กดยิ้มไปเลยครับผม จีดโด แหกหมดเลยไหมเนี่ย มาครับผมบุ๊บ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 อืมแหกหมดเลยครับผม เยโดแต่ได้บวกสวยด้วย ไม่ใช่บวกครับผม อือหือมาครับผม ผมไม่ขอขอแม็กนะครับผม โอ้ยแหกหมดเลย อือหือมา โอ้โหแม่งแหกกันหมดเลยปะเนี่ย โอ้ย ยิโด ได้มาผม Arch Sap Arch Arch Sphinx นะผม เดี๋ยวทำไมกูมี Green Dragon ยี่สิบหกวะ ยิโดได้มาต้องสิบ บุ๊บบุ๊บแม่งแหกกันหมด เดี๋ยวเราไม่ได้แหกนี่หว่าอ๋อมันไม่ได้แหกครับผม มันผมไม่สามารถดูได้ว่าไหนแหกไม่แหกแล้ว ยิดโดสุดยอดสุดยอด อือหือ <laughs> เย่อ้าวมันนึกว่าได้บวก Holy Dragon ไม่ใช่มันเป็น War Dragon กูชอบหลงลืมไอ้ตัวนี้จริง Combine Request เยโด ได้ไข่มาด้วยเยโดได้บวกมาครับผม อะไรวะเนี่ย ไฮดรา อือหือ ก็ part นี้อาจจะนานอาจจะไม่ค่อยนานนะ สิบหกนาทีนี่คือไม่ค่อยนานของมึง เย่ไม่รู้ว่าแหกหรือแหกเนี่ยน่าจะแหกหมดแหละ อืมเอาไปเลยไอ้หนูนคร มาเลยอืมบวก เยี่ยม เอาวะบวกสองอันครับผมเราขอใช้เพชรนะผม อะไร ก๊อตนะผมโอเค ผมจะไม่ตีบวกก๊อตเด็ดขาดนะ อือหือ เยโดได้บวกมาหนึ่งอันครับผม เยโดได้บวกอีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันโชคดีอย่างงี้วะ เย้ได้บวกอีกแล้ว อือหือ อือหือ เดี๋ยวโดคอมไบคูเสร็จหมดเลย มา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 แหละเยี่ยม ไม่ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย <laughs> สัปดาห์หนึ่งอันนี้คือสัปดาห์หนึ่งเล่นหนึ่งครั้งเนี่ย มาครับผมมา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  แหกหมดและ แหกหมดอะงานนี้ ยิโด โอเค part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมก็นานไปเอาแล้วบ๊ายบาย